สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleByตุ๊ก ค่ะ คลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับ ฝรั่งค่ะ คุณทราบหรือไม่ว่า หรือว่าตอบได้ไหมว่าทำไมคนไทยเรียกชาวตะวันตกว่า ฝรั่งเกี่ยวอะไรกับผลไม้ฝรั่งหรือเปล่า นั่นสิ ว่าน่าจะเกี่ยวค่ะ แล้วเอาบักสีดามาทำไมเนี่ยฝรั่งเกี่ยวอะไรกับฝรั่ง น้อยคนที่จะรู้ ที่มานะคะเรามาหาคำตอบกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ก็ไขข้อสงสัยทำไมคนไทยเรียกชาวตะวันตกว่าฝรั่ง เกี่ยวอะไรกับ ผลไม้หรือเปล่านะคะคำว่าฝรั่ง เอากินเข้าไป กินเข้าไป คำว่าฝรั่งนะคะเป็นคำที่นะคะคนไทยคุ้นเคยใช้เรียกชาวตะวันตกผิวขาว และก็นะคะยังเป็น ผลไม้นะคะ ชื่อผลไม้ที่กินกันแพร่หลายนะคะหลายคนจึงสงสัยว่า ทั้งสองความหมายเกี่ยวข้องกันอย่างไรบทสรุปนะคะ บทความนี้จะสรุปมาให้นะคะ กับพัฒนาการทางภาษาและความสัมพันธ์กับ ผลไม้ชนิดนี้อย่างกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะจะเข้าใจง่ายหรือไม่เข้าใจอันนี้นะคะก็นะลองเข้าไปชมนะคะเอาไปฟังดูแล้วกันนะคะในคลิปแล้วกันเนาะนะรากศัพท์ของคำว่าฝรั่งไม่ได้เริ่มต้นในไทยค่ะคำว่าฝรั่งมีมาจาก ภาษาเปอร์เซีย ซึ่งเดิมใช้เรียกชาวแฟรงก์ในยุโรปตะวันตกต่อมาถูกใช้หมายรวมถึงชาวยุโรปหรือชาวตะวันตกโดยทั่วไปคำนี้แพร่ผ่านเครือข่ายการค้าและวัฒนธรรมของโลกอิสลามสู่ เอเชียได้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนจะถึง สุวรรณภูมิการเข้ามาของคำว่าฝรั่งในสยามคำนี้เข้ามาสู่สยามอย่างน้อย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาผ่านพ่อค้าชาวเปอร์เซียและเครือข่ายการค้าเมื่อถึงรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับฝรั่งเศสคำว่าฝรั่งจึงถูกเรียก ทั้งชาวฝรั่งเศสและชาวตะวันตกโดยเหมารวมซึ่งสืบเนื่องจากปัจจุบัน เกี่ยวข้องกับผลไม้ฝรั่งได้อย่างไร ผลไม้ที่คนไทยเรียกว่าฝรั่งนะคะมีถิ่นกำเนิดในอเมริกากลางและอเมริกาใต้เชื่อว่าถูกนำมาในเอเชียโดยชาวโปรตุเกสในศตวรรษที่ 16 ถึง 17 นะคะเมื่อเข้ามาสู่สยาม คน จึงเรียกผลไม้นี้ตามมาว่าของฝรั่งและย่อสั้นๆเป็นฝรั่งในที่สุดดังนั้นผลไม้จึงตั้งชื่อตาม ชื่อคน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ออกเสียงเหมือนกันคำว่าฝรั่งเป็นคำเหยียดหรือในปัจจุบัน รากศัพท์คำว่าฝรั่งเป็นคำเรียกกลุ่ม ตามที่มาไม่ได้มีนัยถูก โดยตัวมันเอง อย่างไรก็ตามความหมายเชิงบวกหรือลบในปัจจุบันขึ้นอยู่กับเจตนาน้ำเสียงและบริบทของคนพูด ยิ่งในพื้นที่สาธารณะหรือการทำงานทางวิชาชีพควรใช้คำชี้เฉพาะเช่นชาวยุโรปชาวตะวันตกหรือระบุสัญชาติเพื่อเลี่ยงคำกำกวม เก็บความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็นี่ค่ะตระกูลเดียวกับฝรั่งพบในหลายภาษาภูมิภาคนะเช่นคำใกล้เคียงนะคะเปอร์เซียและภาษา พื้นบ้านนะคะสื่อ ล้วนสื่อถึงชาวตะวันตกค่ะผลไม้ฝรั่งเป็นผลไม้กินดิบหรือแปรรูปอย่างรูปที่เห็นนี่แหละนี่ค่ะในครัวเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นี่ค่ะหลังการติดต่อลูกค้าชาวยุโรปนะคะเรือสำเภานะก็คือสรุปสั้นๆนะคะทุกคน ฝรั่งคนมาจากรากศัพท์เปอร์เซีย เรียกใช้ชาวตะวันตกโดยรวม ผลไม้ฝรั่งเนี่ยที่ภาพที่เห็นนี่แหละนะคะได้ชื่อเพราะถูกนำเข้ามาโดยพวกฝรั่งในยุคอยุธยาในของคำปัจจุบันขึ้นกับบริบทและเจตนาการใช้นะคะเข้าใจไหมนะคะ เกี่ยวขนาดนี้แช่อะไร ฝรั่งแช่อิ่มนะไขปริศนา ฝรั่งแช่บ๊วยเนี่ยจริงๆแล้วฝรั่งนะคะมีหลายสายพันธุ์นะอย่างเช่นนะคะซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับณบทความที่พูดไปนะคะ ก็นะคะนี่เป็นฝรั่งไส้แดงนะ ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะสีสันเหมือนกับ น่าอร่อยนะคะแต่จริงๆแล้วเอาจริงๆไหมก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือว่าผืนดินของการปลูกด้วยนะคะนี่จืดค่ะเขามีเกลือเขามีพริกเกลือมาให้ด้วยนะ สิผลไม้ยิ่งกินยิ่งผอม ไขปริศนาฝรั่งแช่บ๊วยสีเขียวขนาดนี้ต้องแช่อะไรนั่นสินะคะเคยกินฝรั่งแช่บ๊วยกันไหมที่เป็นสีเขียวๆนะทุกคนนะคะเขียวมากนะคะเขียวจนไม่กล้ากินเลยทีเดียวนะคะเรื่องราวของฝรั่งนะคะ เป็นนะคะฝรั่งที่ใช้เรียกคนนะฝรั่งเกี่ยวอะไรกับฝรั่งสงสัยไหมงงไหมน้อยคนจะรู้ที่มาของคำนี้นะคะฉะนั้นค่ะก็ไปไขข้อสงสัยกันนะคะทำไม ฝรั่งเรียกชาวตะวันตกว่าฝรั่ง ทำไมคนไทยเรียกชาวตะวันตกว่าฝรั่งเกี่ยวอะไรกับผลไม้หรือไม่นะคะฝรั่งนะไม่ได้เริ่มต้นในไทยแน่โน่นค่ะก็มาจาก ยุโรปตะวันตกอะไรประมาณนี้แหละนะคะนี่คือนะคะสาระนะกำกวมบ้างนะคะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะเอามาแบ่งปันไว้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ